เสียงอสูรตอนที่สิบสอง มูเตมองร่างของจามินเหมือนกระต่ายรสหวานที่เขาลิ้มลองแล้วติดใจและอยากจะลิ้มรสนั้นอีกไปยาวนาน ร่างกายของเขาเบียดเสียด อย่างหิวกระหาย และกลืนกินไม่สนใจใดๆทั้งสิ้น มือของเขาก็ยังลูบผิวเนียนอย่างคลั่งไคล้ทิ้งร่องรอยไว้เป็นจำๆเขาขยับอย่างเปี่ยมสุข เต็มไปด้วยราคะและฤทธิ์สุราที่ดื่มมา พอสุขสมก็ถึงกับซบอกของร่างเล็กอย่างเหนื่อยหอบ ร่างเล็กอย่างจามินเพลียและบอบช้ำและผล็อยหลับกันไปทั้งคู่พอตื่นนอนขึ้นมาจามินรู้สึกบอบช้ำเจ็บไปทางร่างกาย พยายามควานหาเสื้อผ้าเพื่อสวมใส่พอรู้ว่าตัวเองเปลือยอยู่รวมถึงคนที่นอนอยู่ข้างๆด้วยแต่พอขยับก็ถูกดึงเข้าไปกอด ภาพและเรื่องราวเมื่อคืนนี้ ผุดขึ้นมาบนหัวของเขาเต็มไปหมดมูเตรู้อยู่เต็มอกว่าเขาทำอย่างไรและเกิดเหตุการณ์อย่างไรขึ้นเมื่อคืนนี้ เขาไม่ได้ขาดสติสัมปชัญญะสักทีเดียวเขายังรู้เรื่องราวทั้งหมดดี และเต็มใจที่จะทำอย่างนั้น เขาเห็นว่าร่างเล็กพยายามลุกหนีไปจากเขา ด้วยสัญชาตญาณเขาจึงรั้งเอาไว้ ไม่เอาแล้วนะข้าไม่ทำอย่างนั้นแล้วข้าเจ็บ แล้วเจ้าจะไปไหนกัน นี่มันยังไม่สว่างเลย ข้าข้าจะสวมใส่เสื้อผ้า เสื้อผ้าของเจ้า มันขาดไปหมดแล้ว ข้าขอโทษด้วย เป็นครั้งแรกที่มูเตเอ่ยขอโทษจามิน จามินรู้สึกงงนิดหน่อย แต่เนื่องด้วยเมื่อคืนนี้ มูเตทำกับเขา และ ทำให้เขาเจ็บปวดไปทั้งร่างกายเขาจึงไม่อยากเข้าใกล้ชายผู้นี้อีก งั้นปล่อยข้าข้าจะไปที่อื่นข้าไม่อยากนอนกับท่านแล้ว ก็ข้าบอกแล้วไงว่ามันยังไม่สว่าง นอนข้างๆนี่แหละ ถ้าจะสวมเสื้อก็สวมเสื้อข้า มูเตหยิบเสื้อของเขาที่มันถูกเหวี่ยงไปไม่ไกลซึ่งมันตัวใหญ่อยู่พอสมควร พอจามินสวมใส่แล้วมันก็เลยก้นมานิดหน่อย ชวนมองมันทำให้เขารู้สึก ว่าจามินดูเซ็กซี่มาก และมันน่าขย้ำชะมัด แต่เขาก็พยายามข่มใจเอาไว้ไม่แสดงสีหน้าและความรู้สึกออกมา จามินที่นั่งหันหลังให้กับเขาเพื่อสวมเสื้ออย่างน้อยๆมีเสื้อสักตัวก็ดีและอีกอย่างหนึ่ง เขาจะขยับตัวก็แสนจะลำบากมันเจ็บไปหมดจริงๆ และล้มตัวลงนอน และหันหลังให้กับมูเต มูเตล้มตัวลงข้างๆและขยับเข้าไปจนติดจามินขยับถอยห่างแต่เขาก็ยังตามมา จนกระทั่งจามินจะตกจากเตียงแล้ว และนั่นมันทำให้ เขาหนีไปไม่ได้ และจะยอมให้มูเต นอนเบียดและกอดเขาอยู่แบบนั้น จามินด้วยความที่หงุดหงิดและกลัวมูเตจะทำอะไรบ้าๆ แบบเมื่อครู่นี้อีกจึงหันหน้ามาเผชิญกับเขา จามิน มองหน้าของโมเตยังไม่พอใจ ท่านจะมาเบียดข้าทำไม และยังกอดข้าอีก ข้าจะไม่พิสูจน์อย่างไรแล้ว ท่านจะเชื่ออย่างไรก็เรื่องของท่าน ข้าไม่ได้ทำก็แล้วกัน แล้วใครบอกว่าข้าจะทำ เจ้านี่ร้ายไม่ใช่เล่น ทำเอาข้า ข้า อะไร ข้าไม่ได้ทำอะไร ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้ทำเสน่ห์ เจ้าไม่ได้ทำเสน่ห์ก็จริง แต่เจ้าทำข้าหมดแรง ฮะ จามินถึงกับหน้าแดงระเรื่อ มันทำให้โมเต ใช้หลังมือสัมผัสกับแก้มนวลยังอดไม่ได้ ทำให้จามินสะดุ้งและรีบปัดมือออก ท่านทำอะไรอ่ะ ข้าก็เห็นว่า เจ้าก็น่ารักดีเหมือนกัน ท่าน ท่านบ้าไปแล้วเหรอ ท่านเกลียดข้าไม่ใช่เหรอ แกมาชมข้าว่าน่ารัก เจ้าเป็นเมียของข้า เจ้าก็ต้องน่ารักสิ ไม่งั้นข้าจะเลือกเจ้ามาเป็นเมียหรือ ท่านไม่ได้เลือกข้าซะหน่อย เผ่าของข้าส่งข้ามาต่างหากเล่า แต่ข้าเลือกที่จะมาอยู่กับเจ้าคืนนี้ไง ฮะ นี่ข้าหูฝาดไปหรือเปล่าเนี่ย เท่าที่ข้าจำได้ ท่านมาหาข้า เพราะว่ากล่าวหาข้าว่าทำเสน่ห์ไม่ใช่หรือ มันก็ใช่ แต่ข้าว่ามันไม่ใช่แล้วนี่ เจ้าก็บอกข้าเองว่ามันไม่ใช่ ข้าว่าเจ้าคงทำอย่างอื่นซะมากกว่า ทำอะไร ข้าไม่เคยทำอะไรอย่างนั้น ถ้าไม่ทำ แล้วข้าจะมาที่นี่คืนนี้ได้อย่างไร เมื่อคืนนี้ข้าก็เมาไม้ไม่ได้สติ แต่ข้าก็อดถึงแต่เจ้า แล้วมาที่เรือนนี้ นี่ท่าน เอาละเอาละ อย่ามาเถียงกันเลย ข้าเหนื่อยมาก เจ้าเนี่ยเก่งไม่ใช่น้อย ทำเอาข้าหมดแรงเลยจริงๆ ข้าไปรบกับเผ่าใดก็ไม่เหนื่อยเท่าอยู่กับเจ้าเลย นี่ นี่ท่าน ข้าไม่ได้เป็นอย่างนั้นซะหน่อย เมื่อคืนนี้ท่านก็เป็นผู้กระทำข้า ไม่ใช่ ถ้าเจ้าพูดมากอีกคำเดียว ข้าจะทำแบบเมื่อครู่นี้อีก หรือเจ้าจะลองดู ไม่ไม่ไม่ ข้ายอมแล้ว ไม่พูดก็ได้ จามินยอมถอยยอมอ่อนข้อ แต่ แต่จริงๆก็ไม่อยากยอมอย่างนั้นหรอก แต่การกระทำเมื่อครู่ของโมเตนั้น มันทำให้เขารู้สึกแปลกๆ อย่างเช่นตอนนี้ ตอนที่โมเตกอดเขาไว้ในอ้อมแขน รู้ว่าเขาแกล้งหลับ เพราะเขาก็ยังขยับมือไปมา โมเตทำอะไรไม่ได้ นอกจากถอนหายใจอย่างหนักอก เจ้าจะถอนหายใจไปใหญ่ ข้านอนไม่ค่อยจะหลับ ก็ท่านน่ะคลายอ้อมกอดบ้างเถอะ ข้าหายใจไม่ออก ท่านนอนไม่หลับ ข้าก็หายใจไม่ออก ท่านได้ยินไหม แต่ข้าหนาว หนาวท่านก็ห่มผ้าสิ มากอดข้าอย่างไร มือของมูเตลูบไล้บั้นท้ายของจามินอย่างถือวิสาสะ ทำให้จามินถึงกับ รีบคว้ามือของเขาเอาไว้ นี่ท่านทำอะไรเนี่ย ทำอะไร ข้าก็แค่ ว่านหาผ้ามาห่มไง ท่านจะบ้าหรือไง นี่มันอะไร นี่มันอะไร ก็นี่มันก้นของข้า อ๋อ อย่างนั้นเองหรือ มิน่า นิ่มจัง ทะลึ่งน่า ข้าไม่ได้ทะลึ่งซะหน่อย เจ้าจะอายไปใหญ่ ร่างกายของเจ้าข้าก็เห็นมาหมดแล้ว และคืนนี้ ข้าตั้งใจว่า จะอยู่ที่นี่ทั้งคืน ไม่สิ อาจจะถึงช่วงสายๆเลยก็ได้ นี่ท่าน เออ ท่านไม่ไปออกลาดตระเวนหรอกหรือ ข้าไม่ไป ข้าไม่ไปสักคนหนึ่ง คงจะไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง ฮะ อะไรนะ เจ้านี่ หูท่าจะไม่ค่อยจะดี สงสัยข้าต้องให้ท่านผู้เฒ่า ปรุงยามาให้กับเจ้าเสียกระมัง พูดทีไร เจ้าไม่เคยได้ยินข้าสักที เออ ไม่ต้องไม่ต้อง ข้าก็แค่ โอ้ ไม่มั่นใจในสิ่งที่ท่านพูด ต่อไปนี้เจ้าไม่ต้องทำอาหารเอง ข้าจะให้เรือนของท่านพ่อส่งอาหารมาให้กับเจ้า ข้ารู้แล้ว ปกติซีวาก็นำมาให้ข้าอยู่แล้ว ท่านจะมาบอกไปใหญ่ อยากกินอะไรก็บอกข้า อยากกินเนื้อแบบไหน ผลไม้ หรือว่าอะไร ถ้าข้าทำได้ ข้าจะหามาให้เจ้า ไม่ต้องไปหาเอง หรือว่า ไหว้วานผู้ใด เข้าใจหรือไม่ แล้ว ข้ามีสิทธิ์ทำอย่างนั้นหรือ มีแต่ท่าน อ้าว ก็ข้าบอกอยู่นี่ไง ว่าเจ้าต้องการสิ่งใดให้บอกข้า ความรู้สึกของจามินเริ่มเปลี่ยนไป ดูเหมือนว่า มูเตจะให้เขาร้องขอ ในสิ่งที่เขาต้องการได้ และมันทำให้จามินยิ้มออกมาเล็กน้อย ก่อนที่จะใช้นิ้วจิ้มที่อกของมูเต ท่านว่าข้าขออะไรก็ได้อย่างนั้นหรือ ข้าขอกลับไปที่เผ่าของข้าได้หรือไม่ กลับไปที่บ้านของข้า ข้าคิดถึงท่านพ่อท่านแม่ ท่านพี่ ท่านปู่ของข้า ทุกคนในหมู่บ้านเลย ไม่ได้ คำพูดของโมเตทำให้จามินถึงกับหุบยิ้ม อะไรกัน เมื่อกี้ท่านบอกว่าให้ข้าขออะไรก็ได้ไม่ใช่หรือ ข้าหมายถึงว่าเจ้าอยากกินอะไรก็ให้บอกข้า ไม่ใช่ขอให้ไปนู่นไปนี่ ก็ข้าแค่อยากกลับบ้าน เจ้าไม่รู้หรือ ว่าคนที่มาที่เผ่านี้จะไม่มีผู้ใดได้กลับไปที่บ้าน นอกจาก นอกจากอะไร นอกจาก วิญญาณของเจ้าไง นี่ท่าน ใช่ แม้แต่ร่างกาย ของเจ้าก็ต้องถูกฝังอยู่ที่นี่ มีแต่วิญญาณเท่านั้นแหละที่จะกลับไปบ้านได้ ใจร้าย ใจร้ายที่สุด เจ้า เจ้าว่าข้าหรือ ใช่ ข้าไม่ได้ใจร้าย มันเป็นสิ่งที่เขาทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ข้าไม่ได้คิดเอง เจ้า ไม่รู้ล่ะ ข้าไม่อยากคุยกับท่านแล้ว อีกอย่างหนึ่ง ข้าก็ไม่อยากนอนกับท่านด้วย จามินทำท่าลุกขึ้น แต่เมื่อครั้น เมื่อลุกเดินแล้ว เขากลับล้มลงไป ดีที่ความไวของมูเต ล้างร่างของจามินไว้ก่อน ก่อนที่ก้นจะกระแทกพื้น เห็นไหม เพราะเจ้าดื้อ เกือบจะทำให้เจ็บตัวอีก ก็ใครกันเล่าที่ทำข้าเป็นขนาดนี้ ถ้าข้าล้มลงไป ท่านนั่นแหละ ที่ทำข้า ทำไมเจ้าถึงเอาแต่ใจขนาดนี้ นี่ข้าก็ยอมอ่อนข้อให้มากแล้ว เหรอ นี่อ่อนข้อให้แล้วเหรอ ท่านมานอนกับข้า ทำแค่เจ็บ เอาอกเอาใจ เอาของกินมาล่อข้า เพียงเท่านี้หรอกหรือ เพื่อได้สิ่งที่ข้าต้องการ ข้าไม่น่าหลงเชื่อคำเมื่อคืนของท่านเลย คือข้า ข้าไม่ได้ตั้งใจ เจ้าเป็นเมียข้า ข้ามีสิทธิ์ในตัวเจ้า มิจำเป็นที่ข้าต้องล่อลวง แต่ท่านก็ล่อลวงแล้ว จามินรู้สึกโกรธ ส่วนโมเตก็รู้สึกหงุดหงิดเช่นกัน แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เขายอมลดทิฐิของเขา รวมถึงอารมณ์ร้อนๆของตัวเองไปมากโข แต่ดูเหมือนจามินจะร้องขอในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ซึ่งเขาเองก็ไม่อยากให้จามินกลับไปที่นั่น เกรงว่าการไปครั้งนี้จามินจะไม่กลับมาหาเขาอีก ซึ่งข้อนี้มันเลยกลายเป็นกฎของเผ่าของไป เพราะมีหลายคนที่เดินทางกลับไปยังหมู่บ้านแล้วไม่ย้อนกลับมาที่นี่อีก ทิ้งคนรักให้รอคอย เอาละเอาละข้ายอมทุกอย่างแล้ว เจ้านอนที่เตียงนั่น เดี๋ยวข้าจะมานอนที่พื้นเอง พอใจหรือไม่ ก็ได้ แต่ข้าต้องอุ้มเจ้าไป เจ้าอนุญาตข้าหรือไม่ ก็ได้ มูเตยิ้มเล็กน้อยก่อนที่จะอุ้มจามินขึ้นไปบนเตียงดังเดิม พร้อมกับห่มผ้า ตั้งใจ จะหอมหน้าผากเบาๆ แต่จามินก็หลบ ทำให้มูเตต้องหยุดชะงัก อืม อย่างนั้นเจ้าก็นอนให้สบายเถอะ คืนนี้ข้าจะนอนเฝ้าเจ้าเองไม่ไปไหนหรอก มีอะไรก็เรียกข้า ข้ารู้ว่าเจ้ายังเจ็บ ท่านไม่ต้องมาพูดย้ำเลย และอีกอย่างหนึ่ง ท่านจะไปไหนก็ไป ไม่ต้องห่วงข้า ข้าจะทำอย่างนั้นได้อย่างไร ในเมื่อเจ้าเป็นเมียข้า ข้าก็ต้องห่วง ตามใจ จามินพูดแล้วหันหลังให้กับโมเต โมเตใช้ผ้าปูที่พื้นก่อนที่เขาจะนอนลง เห็นหลังภรรยาหมาดๆของเขา ไม่ยอมหันกลับมามองหน้าเขาแม้แต่เล็กน้อย ท่าทางงอนๆ มันไม่ได้ทำให้โมเตโกรธเคืองแต่อย่างใด แต่ตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเริ่มมีใจให้กับจามินแล้ว มันตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ แต่มันแน่ชัดตอนที่เขามีความสัมพันธ์กับจามินคืนนี้นี่เอง การเมาของเขาทำให้เขารู้ตัวว่าเขาปรารถนาสิ่งใด และตรงดิ่งมาที่นี่ พอฟ้าสาง โมเตก็ตื่นขึ้นมา และไปนำอาหาร ที่เรือนของหัวหน้าเผ่ามาเตรียมไว้ให้กับจามิน ก่อนที่จะมาช่วยพยุงจามินมานั่งที่โต๊ะ เจ้ากินซะก่อน ข้าต้องรีบไปแล้ว นี่มันก็สายมาก ก็ไปสิ ท่านควรจะไปตั้งนานแล้ว นี่เจ้ายังโกรธข้าอีกหรือ ข้าบอกแล้วไงว่าข้าทำตามกฎของเผ่า ข้าไม่ได้โกรธ ท่านไปเถอะ นั่นไง เจ้ายังโกรธข้าอยู่ ข้าไม่เข้าใจเจ้าเลย ข้ายอมเจ้าถึงเพียงนี้ จะพูดดีกับข้าสักหน่อยไม่ได้หรือ ได้สิท่านพี่ จามินพูดพร้อมกับยิ้มมาให้กับโมเต แต่โมเตมองแล้วมันไม่ได้มีความจริงใจเลย จากนั้นจามินก็หุบยิ้ม และตั้งหน้าทานอาหารที่อยู่ตรงหน้าโดยไม่สนใจเขาอีก เขาถอนหายใจอย่างหนักหน่วง การเป็นนักรบ เขาว่ามันยากแล้ว แต่การที่มีเมียและเอาใจเมียนี่มันยากสักกว่า ถอนหายใจก่อนที่จะเดินออกไป และเจอเข้ากับตาโล ยูปาและนาลุย นี่ไปไหนมาลูกหมูเต ข้าไปหาเจ้าที่เรือน ไม่คิดว่าเจ้าจะออกมาหาใครเช้าขนาดนี้ หรือว่าเมื่อคืนเมาหนัก ไปนอนที่ใดมา คือข้าไปนอนที่เรือนของจามิน ว่าแล้ว ข้าว่าแล้ว เห็นไหมยูปา ข้าว่าแล้ว เห็นไหมตาโล ยูปา เจ้าพูดอันใด ก็เจ้าต้องมีใจให้กับจามินแน่ๆ เจ้าคิดว่าอย่างนั้นหรือ ก็ใช่น่ะสิ ไม่งั้นเจ้าจะหนีโมฟาลีกับยูซานไปที่เรือนของข้า แต่พอตกดึกกลับมานอนกับจามิน นี่มันก็แน่แล้วว่าเจ้ามีใจให้กับจามิน แล้วเมื่อคืนนี้ เจ้า พวกเจ้านี่จะอยากรู้เรื่องของข้าไปทำไมนักหรือ เมียข้า ข้าจะไปนอนกับผู้ใดก็ได้ โมเตทำท่าหงุดหงิดเพื่อกลบเกลื่อน ความรู้สึกและกลัวเพื่อนๆจะจับได้ เมื่อเมื่อคืนเขามีความสัมพันธ์กับจามินแล้ว เดินกลับไปที่เรือน ยูซานที่มาดักรอมูเต จริงๆแล้ว ไม่ได้มาดักรอหรอกตั้งใจจะไปพบมูเตที่เรือนั่นแหละแต่เผอิญมาเห็นมูเตออกมาจากเรือนของจามิน และแอบตามมา และพอจะเดาเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ได้ ดูจากเสื้อผ้าที่ยับยุยี่ของมูเตแล้ว เมื่อคืนนี้มูเตคงได้จามินเป็นเมียแล้วแน่ มันทำให้เขาถึงกับกำมือแน่น ด้วยความที่ เขา ก็อยากเป็นเมียคนหนึ่งของมูเตเช่นกันแต่มูเตไม่ยอมสัมผัสเนื้อตัวของเขาแม้แต่เล็กน้อยก็ไม่เคยเลย ถึงแม้ว่าเขาจะมีความสัมพันธ์อันดีและดูแลตัวเองเป็นอย่างดีก็ตาม แต่สิ่งนั้น เขาไม่ยังต้องการ มากเท่ากับมูเต ได้ร่วมหอกับเขาบ้าง โมฟาลีก็รับรู้เรื่องที่มูเตไปนอนค้างกับจามินอีกครั้งหนึ่ง เขาก็ถึงกับเจ็บใจ อยากจะร้องตะโกนออกมาด้วยความคับแค้น เขามั่นใจและแน่ใจว่าจามินต้องทำเสน่ห์แน่ๆ ไม่ใช่เพราะจามินครอบครองลิงน้อยนั่นหรอก มันต้องทำเสน่ห์แน่ๆ เขาจึงคิดวางแผนเพื่อทำพิธี แต่ไม่คิดว่ามูเตจะหลงเสน่ห์ของจามินได้อย่างมากมายขนาดนี้ ดังนั้นเขาจึงเร่งวันเร่งคืนเพื่อทำเสน่ห์ เจ้าคิดดีแล้วหรือ ข้าคิดดีแล้ว เจ้าเตรียมการได้เลย แล้วถ้าถูกจับได้ขึ้นมา เจ้าจะทำยังไง โมฟาลี นาแล เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ข้าเตรียมการไว้แล้ว ถ้าเกิดมีผู้ใดจับได้ เราก็โยนความผิดทั้งหมดไปให้จามินก็สิ้นเรื่อง เพราะเด็กนั่นมันก็ต้องทำเสน่ห์แน่ เจ้าคิดว่าคนอื่นจะเชื่อเราอย่างนั้นหรือ เจ้าก็ลองคิดเอา ถ้าเจ้าเป็นหัวหน้าเผ่าที่นี่ เจ้าจะเลือกเชื่อข้า หรือจะเลือกเชื่อจามิน แน่นอนว่าต้องเป็นเจ้าโมฟาลี สองคนยิ้มให้กันอย่างมีเล่ห์เหลี่ยม ก่อนที่จะเตรียมการและทำพิธี ในอีกสามคืนต่อมา โดยที่ ตัวเขา ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าและไม่คิดที่จะทำเสน่ห์มาก่อน แต่คราวนี้มันไม่ได้จริงๆ ถ้าขืนไม่ทำ คราวนี้จามินต้องได้มูเตไปครอบครองแต่เพียงผู้เดียวแน่